น้องณดา ลูกกบสุวนันท์โชว์สเต็ปเต้นบนเวทีใหญ่ยิ่งโตยิ่งสวยออร่าเจิดจ้าสุดๆ เก่งทั้งการเรียนเก่งทั้งกิจกรรมแถมนับวันออร่าความสวยก็ดูจะยิ่งเปล่งประกายแบบสุดๆ สำหรับน้องณดา ลูกสาวคนโตของคุณพ่อคุณแม่คนดัง กบสุวนันท์และบรุกดนุพร เมื่อบนอินสตาแกรมส่วนตัว ได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ แต่ชวนให้ร้องว้าวหนักมาก ซึ่งภาพที่ปรากฏให้เห็นในคลิปดังกล่าว เป็นโมเมนต์พิเศษขณะน้องณดาขึ้นแสดงความสามารถด้านการเต้นบนเวทีใหญ่กับเพื่อนๆ พร้อมกันนั้นกบสุวนันท์ยังได้เขียนบอกเล่าเรื่องราวความน่ารักของลูกสาวผ่านแคปชั่นใต้โพสต์ให้แฟนๆที่เข้ามาอ่านต้องเผลอยิ้มแก้มปริกันอีกด้วย พี่ณดาเต้นเสร็จขอไปเรียนเต้นชอบก็จัดไป แต่เอาเวลาที่ไหนก่อน แน่นอนว่าหลังจากที่บรรดาแฟนคลับได้เข้ามาชมคลิปวิดีโอดังกล่าวต่างก็พากันรู้สึกเซอร์ไพรส์ รวมถึงร่วมกดไลค์ให้กับความสามารถสุดปังของหนูน้อยคนเก่งอย่างล้นหลาม ในขณะที่หลายๆคนก็อดไม่ได้เช่นกันที่จะพูดถึงความสวยของหน้าตาและออร่าความโดดเด่น แถมยังบอกอีกด้วยว่า ณ จุดนี้น้องณดา เริ่มฉายแววความเป็นซุปตา ตามรอยคุณแม่มาแบบติดๆขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ